โอ้พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สั่งดินเขาเฮือนพี่น้อง หลังคาก็จนหมุนพี่น้องขางทางหลุมจนโง่เข้ามา กกสีดาก็จนหายพี่น้องเอ้ย กกสีดาหายยังบ่พอพี่น้องกกม่วงอีก กกม่วงก็จนเซ รถเขาเจ้าใหญ่พี่น้องเอ้ยมันเข้ายาก แม่ แม่ ต้นม่วงนะเขาเจ้าดึงเนื่องผูกไปหรือว่า หรือว่ามันหักอันนั้นนะ
บอลอันต้นต้นม่วงก็มีหมากนะ
อืม ตาเถอะพี่น้องเอ้ยบาทนะ
นั่นก็ได้สิบเอ็ด
ข้าวเดียวสิบเอ็ดโหลดพี่น้อง แต่พี่น้องสิพาลงเบิ่งตาราง ตี มันก็เต็มเลยเด้น่ะนี่ ว่าบ่เอาโหลดขึ้นเพราะยังได้แล่นขึ้นเฉย
ยังบ่รักษาตัว
อืม
คนเราทำได้แล้ว
แน่บัดก้อนอิฐอยู่ในหาได้สามคนเอามาบ่แล้ว สรุปแล้วจะบอกเขาจักโหลดเนี่ย โอ้ ก่อก็บ่ทันแล้วพี่น้อง ดินไปเขาเรียบร้อย คันบ่เอาเข้าแบบซี้ผัดบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่ารถอันนี้น่ะ มันต้องมันมาบางช่วงเด้พี่น้อง เขาเจ้ามาเฮ็ดทาง คันเราบ่เข้าปีนี้ก็พู้นแหละ ย้านตกแล้งปีหน้าพู้นแหล้ว บัดนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดทางใหม่พู้นแหล้ว มันมาแบบกะทันหันโลดได้พี่น้อง แล้วก็เขาก็บ่มีเวลาให้เราหลายอีก คันเอาแล้วก็คือเขาก็จกให้ จกแล้วเขาก็ไปโลด มันบ่มีแบบว่า แบบว่า แบบว่ามารอจกดินขายน่ะบ่มี อันนี้คือเขาเจ้ามานี่ อั่น เขาเจ้ามาเฮ็ดทางเนี่ย บ้านเขาเจ้า อั่น บ้านเขาเจ้าจ้างมาเฮ็ดทาง มาแปลงทางนี่ เขาเจ้าก็มานี่ มันบ่ได้มีแบบว่ามารอแบบว่า เวลาเราอยากได้แล้วไปบอกเขาเจ้ามาจกแบบนี้ บ่ค่อยมีได้พี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้ามางานใหญ่มาแปลงหนทาง หนทางเที่ยวแหละพี่น้อง หนทางเที่ยวตั้งแต่ อั่น ศรีสว่างทางป่าช้าขึ้นมาแหละพี่น้อง ฮู้ ตะกี้ว่าบ่ได้ให้ขึ้นเหยียบพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาเจ้าว่าอั่น บ่อนเทเราเด้พี่น้อง มัน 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 มันบ่ค่อยหลายปานใด บัดนี้เพื่อสิเพิ่นสิได้ก่ออีกพี่น้องเอ้ย ก็ขวดดินออกอีกแล้วบัดนี้ ขวดดินออกตามคานมันน่ะ <laughs> จะสิได้ก่อ ทั้งขุดทั้งสวะว่าซั่นนะ <laughs> แค่แน่แต่ว่าข้างนั่นกันนั่นแล้วก็สวดตัวนี้ลงพุ่น ขุดตัวนี้ลงใส่พุ่น ลงใส่หองมันนั่น เต็มตะคางนี่แหละพี่น้องขางนั้นยังบ่ทันเอาเขา มันก็จะได้ส่วนเขาค้างนั่นก่อนได้เนี่ย ตะกี้ว่าสิบหกโหลดพี่น้อง พอไปว่ามาย่านบ่พอพี่น้อง พ่อใหญ่พามสั่งเศร้าโหลดไปซะเลย ดีๆแต่กกลำไยเฮาบ่ฮักพี่น้อง <laughs> ก็จะจกในหน้าทางนี่พี่น้องในทางสามแยกหน้าบ้านแม่อาเต้นี่พี่น้อง ตะกี้ไปสบายทางนอกมันบ่นะบ่
ยังจักโลดทางบาดนี้ได้สิมันสิเบิดบ่
นั่นสี่
เออ อืม
จักโหลดแล้วซะนี่
สี่หก
สิบหกไป บัดสุดท้ายยังบ่ให้เทซึ่งหั่นแน่
ไป
เอาเข้าสวนน่ะ
เอาไปยังไง
อันนั้นปลูกอันนั้นอันนี้กินหั่นนะ
อุ้ยอันกับเครื่องปลูกนี่เมื่อยนำเด้
<laughs> มันโกง
เออต้องแย่งแก้เขา
พ่อแล้วแม่ก็เครื่องปลูกของฟังกันนะ
อย่ามันเนาะ
เขาไม่เกี่ยงเนี่ย ก่อนที่จะ
มันสิบ่เสียเงินรถห้าร้อยหกร้อย
ฮะ
สิเอาไปถมหัวถมสวนไปเลย เฮ้ยมันบ่มีเวียกค่ะ แม่นหยังอันนี้ อี มึงเฮ็ดหยังอันนี้ เกือบหัวทั่วกูมึงเฮ็ดหยัง ตะกี้ว่าสิบหกโลดพี่น้องเว้ากันกับป้าอีนาง พ่อใหญ่พามเพราะว่าซาวจักสิพอเพราะว่าตะกี้ว่าสิบหก เพื่อถมให้มันเพียงกันเพราะว่าอีถมหน้าอั่น ดินให้มันเพียงกันมันจั่งสิอั่น งามเพราะว่าของอันนี้ก็บ่ทันเอาเข้าเนาะอันนั้นก็หากะเต็มแต่ทางนั้นเพื่อก่อเทคานมันก็อยู่หว่างรูพู้นแหละพี่น้องพู้น แล้วก็สะลงมาพี้ก็สิแม่นความลาวอยู่ อ้าโธ่ซาวโลดพี่น้องหมื่นบาทเลยพี่น้องเอ้ยโลดละห้าร้อย ก็สิสะนี่ลงมานี่พี่น้อง ก็สิสะตัวนี้ลงมานี่นี่ลงมาใส่นี่จั่งสิได้ก่อตัวนั้น สั่วลงมาใส่ตัวมันแล้วนี่ให้มันเต็มเมี้ยน
มันมัน
คันมันเหลือแล้วก็พอแล้วพ่อ
แต่กับพ่อเฮ้ยเอาสิบเจ็ดแล้วก็ยา
คันมันเหลือแล้วก็พอเอามามันก็สิลำบากตัวเองหั้นแหล้ว
มันมันเหลือบอลใจเลยลูกเอ้ยเอาแต่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโหลดพี่น้องบ่ฮอดซาวซ้ำ นี่ก็เอาลงนี่เนาะพ่อเฒ่านี่เนาะ ตัวนี้มัน เออสะลงนี่ม่วนนี่ก็สะลงนี่ตัวนั้นก็ถมเดินตัวนั้นก็เอาเข้ามานี่พอดีเนาะ พอดีซ้ำนี่ บ่เหลือพ่อเฒ่ากวดลงหน้าทางทางไหนอีก พอดีงามสามสิบเจ็ดโหลดนี่ อุ้ย บ่ตกใจพี่นึกว่ามันโย ล่าสุดพี่น้อง หลังคาไป
เอาขึ้นไปเฮือนพ่อใหญ่โหลดหนึ่งอะเด้ไปบอกเขาเจ้า
ทางนี่ก็บุ้ม ทางเราลงโหลดกระเจ้าพี่น้องเลย
เออ
นี่ก็คุดแล้วทางนี้ก็ดิ <laughs> หลังคาเฮือนก็จนไปพี่น้องเอ้ยโพดโพ ได้หลังใหม่หลังเก่าก็เปไปเบิดแหละรถก็เอาไป <laughs> โอ้ย จังแม่น มาสุดท้ายเอาสิบแปดโหลดพี่น้องบ่แม่นสิบเจ็ดเฮ้ยผู้หนึ่งอยากได้สิบแปดผู้หนึ่งอยากได้เก้าผู้หนึ่งอยากได้สิบเจ็ด รถกับเขายากพี่น้องเอ้ย พอเขาแล้วแล้วก็แล้วซะ
เขาสิเถิกขึ้นมาหยังล่ะบัดนี้ ให้เราเถิกลงหลุม
เธอขึ้นมายังอะนะ
แล้ว
ทางนี้ก็ขุดว่าสั่นขุดลงทางนี้
ขุดบ่แล้วนี่คานนี่ก็ยังแม่นคานนี่ก็พอคานนี่
เออสะลงใส่นี่มันก็อันนั้นพุ่นแหละ มันก็อยากเบิดไปพุ่นแหละ ฮู้พี่น้องเอ้ย เป็นของง่ายๆเด้อเฮ็ดเฮือนนี่แต่ดินซื่อๆดินซื่อๆก็ยังจะเป็นหมื่น
ของเฮาน่ะยังธรรมดา ของเราแมวยังสามสิบกว่าดอก
ห้องอันห้องอันแม่อีหมกน่ะ สามสิบโหลดบ่ฮะ
สามสิบปลาย
ของเฮายังสิบกว่าโหลดเนาะ
ก็คือหมื่นปลาย เขาจะว่าได้ทมมาปืนทั้งหนึ่งน้ำ
เห็นโหลดเข้าเจ้าแล้วคิดฮอดโหลดตัวเองเด้อพี่น้อง
พ่อก็ไปซื้อสปอนเซอร์มาให้บังคับเอา อี
กวาดลงกวาดลงพี่น้องเอ้ยมันกัดอันนั้นแหละบัดนี้ ของม่วนนี่ก็สิได้เอาทางหน้าพุ่นเข้ามา มันจังสิพอ
เออบ่ต้องให้เราถือไปไกลดอกว่า เดี๋ยวเจ้านั่นแหละบ่ตั้งเสาก็ขุดเอา
รอบนี้ใจรอบแป้ง
มันบ่ได้เพิ่มเงินใครอีกบ่เขามาแปลงให้นั่นนี่
บ่บ่บ่ บ่ถือถือก็ห้าร้อยถือบ่ถือก็ห้าร้อย
เออ
ได้ยินเขาเว้าแล้วนั่นเด้อ
ราคาเดียว มันก็เถิกแล้วเนาะ มันจังคุ้มค่ามีไอ้เถิกก็เถิกแล้วเขาว่านั่นน่ะ
ตอนคันเว้าแหละ นั่นแน่ โอ้
อีหยัง
บ่ร้อย ทางมันคอยแก่มันอันนั้นบ่ได้บ่ เออ เออมาบ่ได้ก็ยาห้องมันเบว่าอยากต่อขี้ไข่นะลูก พอดีคูณนั่นนี่นะนะ เออแล้วแต่ว่า
ตัวนี้ก็เพราะ
เจ้านี่ เจ้านี่ชี้ก็ก็บ่ได้บ่ลูก
ตัวล้างมานี่ ทำก็นี่
อ่า
<laughs>
มันสิมุนหมด
มันบ่ได้ดอก มีแต่เราก็ลงยังลงได้ เออรถมีหาง
มันค่าใบพะเนียงไทยทางหลังมันน่ะพ่อ
พอเลี้ยงไก่น่ะ
ตัวนี้เด้เพาะส้มนี่เด้ เจอมันเพียงหรอบ่
มันอย่ามันบ่พอยันได้เอาเขาพี่
เอาเองอันนี้น่ะ
พ่อกับยาแล้วไปคูณไปเยอะคือเก่า
นี่แต่ละแปลงนี่แหละกล้องนี่ได้ลูกที่เก๋ๆมันนี่เออ
ขอลูกก่อนครับ
เออเออเออนี่
สปอนเซอร์มากินกัน
ลูก
อืม
เออที่มัน เออมันสูงนั่นแหละแม่อยากต่อไข่มากนี่
อืม อืมค่ะพ่อ
ให้มันเต็มคุ เออนั่นนี่ แล้วแกกล้องนี่เนี่ยนี่ออก
ออกมายายจะได้เขาจะเกาะจะไปกับโหลด <laughs> พอดีแขวสิออกเบิดปากเลย บ่ดอกตะเล็มเดียวนะยายอู้ยมื้อนี้ก็ครึ้มมาลีกันฝนตกนี่พอแห้งแจบ นินแจบ ทั้งนั้นก็กลนว่าสั่นแหละเด้พี่น้องตัวนี้ก็กลนฮอดคุ้งคานแล้วบ่ที่เพิ่นสิก่อน่ะ มันก็ ฟ้าวน้ำดินพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่มาเล่าบ่มารอมาถาเฮา เออเอามา อ่ะสำนี้แหละเด้อพี่น้อง